พระลูกวัดและศิษยานุศิษย์นะครับของพระครูอุดมรัตนคุณได้จัดเตรียมสถานที่ประกอบพิธีพระราชทานเพลิงศพพระครูอุดมรัตนคุณหรือหลวงพ่อทองหล่อครับ ตลอดทั้งวันของวันนี้นะครับที่บริเวณลานวัดศรีเมืองตำบลทุ่งเบญจาอำเภอท่าใหม่จังหวัดจันทบุรีพระลูกวัดและศิษยานุศิษย์พระครูอุดมรัตนคุณได้ช่วยกันจัดเตรียมสถานที่เพื่อให้เป็นลานประกอบพิธีพระราชทานเพลิงศพพระครูอุดมรัตนคุณหรือหลวงพ่อทองหล่ออดีตที่ปรึกษาเจ้าคณะอำเภอท่าใหม่และอดีตเจ้าอาวาสวัดศรีเมืองที่ท่านได้ละสังขารอย่างสงบด้วยภาวะปอดอักเสบติดเชื้อรุนแรงเรื้อรังเมื่อวันที่ ห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เวลา สิบเอ็ดนาฬิกายี่สิบเอ็ดนาทีที่โรงพยาบาลพระปกเกล้าจังหวัดจันทบุรี ทางวัดได้จัดให้มีการสวดพระอภิธรรมเป็นเวลา สิบห้า วัน ก่อนทำพิธีเก็บศพเพื่อไว้ทำพิธีพระราชทานเพลิงศพ โดยตลอดของวันนี้นะครับ พระมหาชนกเขมกาโม เจ้าคณะอำเภอแก่งหางแมว เจ้าอาวาสวัดศรีเมือง ได้ด่วนตรวจตาความเรียบร้อย และคำแนะนำแก่บรรดาพระลูกวัดและศิษยานุศิษย์ที่มาช่วยกันจัดเตรียมงาน เพื่อประกอบพิธีพระราชทานเพลิงศพที่ได้กำหนดไว้ คือวันที่ หก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม แต่ทางวัดจะจัดให้มีงานตั้งแต่วันที่ ห้า ไปจนถึงวันที่ เจ็ด ธันวาคม ส่วนเวลาพระราชทานเพลิงศพกำหนดไว้ในช่วงเวลา สิบเก้านาฬิกา และหลังจากพิธีจะให้บรรดาศิษยานุศิษย์ประชาชนร่วมกันสวดมนต์บริเวณพิธีรายล้อมเมรุชั่วคราวที่จัดตั้งเป็นศูนย์กลาง พระมหาชนกเขมกาโม เจ้าคณะอำเภอแก่งหางแมว เจ้าอาวาสวัดศรีเมือง ได้เปิดเผยว่าสำหรับสถานที่จอดรถคาดว่าจะเป็นปัญหาหลักของงานนี้อย่างแน่นอน แต่ในเบื้องต้นได้จัดเตรียมลานกีฬาของโรงเรียนศรีรัตนราชนุเคราะห์เป็นลานจอดสำหรับพระที่มาร่วมงาน ส่วนประชาชนที่มาร่วมงานจะใช้สถานที่คือสนามโรงเรียนอนุบาลบ้านหนองคล้า และริมถนนสุขุมวิทเป็นจุดจอดรถ โดยได้มีการประสานไปยังแขวงการทาง และประสานนำรถรางมารับส่งประชาชนที่จะเดินทางมาร่วมงาน ซึ่งงานที่จัดขึ้นเน้นความเรียบง่ายตามแบบที่หลวงพ่อทองหล่อได้เคยปฏิบัติมา ซึ่งก็ได้รับความร่วมมือจากบรรดาลูกศิษย์มาช่วยกันจัดเตรียมงานนานกว่าหนึ่งเดือนแล้ว เราไปฟังเสียงสัมภาษณ์นะครับ ทางด้านของเจ้าอาวาสวัดศรีเมือง รวมไปถึงศิษยานุศิษย์พระครูอุดมรัตนคุณครับ
ซึ่งในการจัดงาน ตรงนี้ก็ทางคณะกรรมการพร้อมเหล่าบรรดาศิษยานุศิษย์เนี่ย ก็ได้กำหนดจัดงานกันไว้สามวัน ก็คือวันที่ห้าวันที่หก และวันที่เจ็ดธันวาคม ซึ่งในวันที่ห้า ก็จะเป็นการบำเพ็ญกุศลเบื้องต้น โดยเริ่มตั้งแต่ประมาณ ช่วงใกล้เพล ก็จะมีการนิมนต์พระสงฆ์มาสวดพระพุทธมนต์ ก่อน แล้วก็จะมีการถวายภัตตาหารเพลแด่พระสงฆ์จำนวนหนึ่งร้อยรูป แล้วก็พอไปช่วงเย็น เราก็ใช้เวลาปกติ ก็คือเหมือนตอนพิธีบำเพ็ญกุศลในเบื้องต้นนั้นก็คือเวลาทุ่มครึ่ง ซึ่งก็จะได้มีการแสดงพระธรรมเทศนาแล้วก็สวดพระอภิธรรม ซึ่งก็ถือว่าเป็นการบำเพ็ญกุศลอีกครั้งหนึ่ง พอวันที่หก ซึ่งเป็นวันที่พระราชทานเพลิง ก็จะเริ่มตั้งแต่เช้า โดยการนิมนต์พระสงฆ์จำนวนหนึ่งร้อยรูป มารับบิณฑบาตแล้วก็ฉันภัตตาหารเช้าเสร็จ แล้วก็พอช่วงเพล ก็จะมีการถวายภัตตาหารเพลแก่พระสงฆ์อีกร้อยรูป แต่ว่าต่างชุดกัน แล้วก็พอมาช่วงบ่ายช่วง สิบสามนาฬิกาเนี่ยก็จะมีการแสดงพระธรรมเทศนา อีกครั้งหนึ่ง โดยช่วงบ่ายนี้ ก็ได้รับความเมตตาจากพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระพรหมกวี ท่านผู้รักษาการแทนเจ้าคณะภาค สิบสาม วัดกัลยาณมิตร ซึ่งก็ถือว่าในสายปกครองของคณะสงฆ์ท่านก็เป็นผู้ปกครองระดับสูง ท่านก็เมตตาที่จะมาเป็นองค์แสดงธรรม หลังจากแสดงธรรมเทศนาจบ ก็จะมีพิธีของการสวดมาติกาแล้วก็บังสุกุล ซึ่งเราจะทำบนศาลา ที่ตั้งศพของการบำเพ็ญกุศลนี้ทั้งหมด พอหลังจากเสร็จพิธีตรงนั้นแล้วประมาณเวลาประมาณ สิบห้านาฬิกาเนี่ย เราก็จะทำพิธีเคลื่อน ศพของท่านลงไปสู่เมรุชั่วคราวด้านล่าง อพอหลังจาก เคลื่อนศพไปประดิษฐานหรือตั้งไว้ที่จิตกาธานหรือที่เมรุชั่วคราวข้างล่างเรียบร้อยแล้ว ก็จะได้ให้เหล่าบรรดาศิษยานุศิษย์ทั้งหลายนั้นได้วางนะ แต่ว่าคราวนี้เราถ้าโดยทั่วไปเราจะคุ้นเคยคำว่าวางดอกไม้จันทร์ แต่คราวนี้เราไม่ได้วางดอกไม้จันทร์แต่เราเปลี่ยนตรงนั้นมาเป็นไม้หอม เพราะว่ามันก็เทียบเคียงกันนั่นแหละว่า ท่านมีความหอมในตัวของท่าน หอมด้วยคุณงามความดีที่ท่านได้ทำมา เราก็จึงเอาไม้หอมนี้แหละมาเป็นเครื่องอุปมาเปรียบเทียบว่า ทุกคนที่มาร่วมกันในวันนี้ ด้วยเห็นถึงความหอม ในสิ่งหรือในหน้าที่ทั้งหลายที่ท่านได้ทำมาตลอดชีวิตของท่าน เราก็จะให้วางกันเรื่อยไป นะวางกันเรื่อยไปตั้งแต่เคลื่อนศพลงไป ตั้งที่จิตกาธานเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะพอไปถึงเวลาประมาณสักหกโมง เราก็คงต้อง ถ้ามันมีถึงช่วงนั้นเราก็หยุด นะแล้วก็เพื่อปรับแต่งสถานที่ เพื่อรอรับ พิธีพระราชทานเพลิง ซึ่งก่อนหน้านั้น เวลาประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกาเนี่ยนะก็จะมีการนิมนต์พระสงฆ์จำนวนหนึ่งร้อยรูปมาอีกเพื่อ เขาเรียกว่ารับทักษิณาทาน นะก็คือเป็นการบำเพ็ญบุญอุทิศถวายท่านตาม ที่เขาเคยทำมากันตามธรรมเนียม แต่เราก็จะทำข้างบนนี้เหมือนกันนะถึงแม้ไม่ได้มี สรีระสังขารท่านอยู่บนนี้แล้วแต่ว่าก็ยังมีรูปเหมือนที่ยังอยู่ด้านหลังก็เหมือนเป็นตัวแทนแล้วก็ทำพิธีทักษิณา แก่พระสงฆ์หนึ่งร้อยรูปเสร็จนะ ส่วนข้างล่างนั้นก็จะมี พิธีทอดพระไตรนะอีกเล็กน้อยนะซึ่งก็จะมีพระไตรในส่วนของวัด จำนวนห้าไตร แล้วก็มี จากประธานสงฆ์ เพราะว่าในวันนี้ เหล่าศิษยานุศิษย์ก็ได้ไปกราบอาราธนาหลวงพ่อ ท่านเจ้าประคุณสมเด็จพระวรรณรัตน์ เจ้าวาดวัดบวรนิเวศวิหาร มาเป็นประธานซึ่งท่านก็ได้เมตตานะก็คือ นำผ้าไตรที่มาร่วมในการบำเพ็ญกุศลนี้ด้วย สามไตรนะท่านก็จะได้ทอด อุทิศถวายแก่ท่านพ่อ และหลังจากนั้นก็จะมีพิธีเกี่ยวกับการทอดพระไตรพระราชทาน ซึ่งทางคณะศิษยานุศิษย์นั้นได้ ทำเรื่องขอรับพระราชทานผ้าไตรจากสมเด็จพระกนิษฐา ซึ่งท่านก็พระราชทานมาให้จำนวนห้าไตรเพื่อทอดก่อน แล้วก็จะได้ทำประกอบพิธีในการพระราชทานเพลิงศพ ในเวลาประมาณ สิบเก้านาฬิกา โดยมีท่านผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรี ท่านสุธีทองแย้ม มาเป็นประธาน หลังจากนั้นเราก็จะได้ร่วมกันน้อม ส่ง หลวงพ่อ ด้วยการแสดงออกถึงความเคารพรัก คือร่วมกันสวดมนต์ ร่วมกันสวดมนต์โดยมีพระ เป็นผู้นำสวดกันไปหรือแม้ท่านที่มาร่วมงาน ถ้าสวดตามได้ในบทใดก็สวดหรือถ้า สวดไม่ได้อะไรอย่างนี้ก็เพียงแต่น้อมใจทำจิตน้อมใจส่งท่านเป็นวาระสุดท้ายในส่วนตรงนี้ ซึ่งก็จะถือว่าเป็นพิธีที่อาจจะแลดูแปลก เพราะว่าโดยทั่วๆไปจะพระราชทานเพลิงกันในเวลาช่วงบ่ายๆนะแต่อันนี้เราเลือกที่จะขอรับพระราชทานเพลิงในเวลาค่ำๆเพื่อให้บรรยากาศมัน แลดู ร่มเย็นสบาย มันก็เข้ากันกับช่วงของฤดูกาลช่วงนี้ ซึ่งก็ค่อนข้างจะมืดเร็วนิดนึงแล้วก็บรรยากาศช่วงค่ำๆก็จะเย็นสบายก็จะได้ทำให้ผู้ที่มาร่วมงานนั้น แลดูไม่ ต้องเดือดร้อนกับอากาศที่มันร้อนในช่วงกลางวันนะ ซึ่งก็ทำกันไปเรื่อยๆก็สวดมนต์กันตามพอสมควร ตามเวลาอันเหมาะอันควร แล้วพอต่อมาในวันที่เจ็ด เช้าเราก็มีพิธีเก็บอัฐิ แล้วก็พอช่วงใกล้เพล ก็มีการนิมนต์ พระสงฆ์จำนวนสิบรูปมาเจริญพระพุทธมนต์ซึ่งก็เป็นการสมโภชอัฐิ แล้วก็ได้มีการถวายภัตตาหารเพล แด่พระภิกษุสงฆ์อีกจำนวนร้อยรูปซึ่งก็ถือว่าเราทำงานกันทั้งหมดสามวัน ซึ่งในเรื่องของการจัดเตรียมสถานที่ ต่างๆนะซึ่งก็ถือว่าเราทำกันมาเป็นเดือนแล้วแหละ แต่ว่าก็ได้รับน้ำใจ จาก บรรดาลูกศิษย์ทั้งหลายที่ก็ต่างได้เสียสละ เวลา เสียสละหน้าที่การงานของตนเองก็มาช่วยกันจัดกันทำ ซึ่งถ้าในส่วนของที่จอดรถ แต่เราก็ได้จัดพื้นที่ก็คือส่วนแรก ก็คือที่สนามกีฬาของโรงเรียนศรีรัตนราชนุเคราะห์ซึ่งก็คือเป็นพื้นที่วัดนี่แหละซึ่งอยู่ด้านข้างกำแพง เราก็จะจัดพื้นที่ด้านนั้นเป็นที่จอดรถสำหรับพระที่จะมาร่วมงาน แล้วก็ในส่วนของประชาชนโดยทั่วไป เราก็ไปได้ขอความอนุเคราะห์ความร่วมมือ จากทางเจ้าหน้าที่ตำรวจแล้วก็จากทางแขวงการทางในการขอใช้พื้นที่ บนถนนสุขุมวิทเพราะว่าบริเวณหน้าวัด ไปจนถึงตลาดห้วยสะท้อนเนี่ย ทางได้มีพื้นที่ค่อนข้างกว้างก็คือถึงสี่เลนนะเราก็อาจจะขอพื้นที่ตรงนั้นก็สักสองเลนเพื่อ เป็นที่รองรับ ของการจอดรถนะแล้วก็อีกแห่งหนึ่งก็คือที่สนามโรงเรียนของโรงเรียนอนุบาลบ้านหนองคล้า ซึ่งอันนี้ก็จะอำนวยการโดย เจ้าหน้าที่ตำรวจ แล้วก็ร่วมกับ หน่วยกู้ภัย ที่จะมาช่วยระบาย แล้วก็อำนวยความสะดวกให้มัน เกิดความคล่องตัวมากที่สุดนะมันไม่มีกำหนดหรืออะไรหรอกที่ว่ามันผิดหรือมันถูก มันขึ้นอยู่ที่ว่า เราตั้งใจทำให้ดีที่สุด ที่เราสามารถจะทำได้ แล้วเมื่อเราทุกคนมาด้วยหัวใจเดียวกันก็คือมาเพื่อแสดงความรักความอาลัยต่อหลวงพ่อแล้ว ทุกอย่างมันก็น่าจะปรากฏออกมาเป็นภาพที่ดีงามและเป็นภาพที่น่าจดจำสำหรับเราทุกๆคน ดังนั้นก็ขอเชิญชวน ทุกๆท่านนั่นแหละที่มีเวลามีโอกาส จะมาร่วมงานกันในวันใดก็ตามไม่ว่าจะเป็นวันที่ห้าวันที่หกหรือวันที่เจ็ด ก็ขอเรียนเชิญเจริญพรกันตามโอกาสตามวาระ ที่เราจะสามารถมาร่วมกันน้อมใจส่งหลวงพ่อกันในครั้งนี้ เพื่อ เป็นการประกาศเกียรติคุณคุณงามความดี ของท่านและเป็นการประกาศเกียรติคุณคุณงามความดีของตนเองที่เราได้แสดงออกต่อบุคคลผู้มีอุปการะคุณที่เราจะได้ร่วมกันกระทำในครั้งนี้อย่างงดงามกันต่อไป
ครับก็ในฐานะที่เป็นลูกศิษย์ท่านพ่อ ผมก็เคยบวชอยู่ที่นี่ และท่านพ่อก็เคย เมตตาให้มาช่วยงานในฐานะเป็นไวยา แต่ปัจจุบันนี้ก็ได้ลาออกจากตำแหน่งนี้ไปแล้วนะครับ พวกเราทุกคนเนี่ย รู้สึก ใจหาย เอ่อ เมื่อท่านพ่อต้องจากไป แต่ว่า มันก็เป็นธรรมดาโลกนะ เพราะท่านก็อายุมากพอสมควร ก็ต้องถือว่าเป็นการสูญเสีย บุคลากรที่มีคุณค่าของที่นี่ไป ในโอกาสที่เป็นครั้งสุดท้ายก็คือจะได้มีการพระราชทานเพลิงศพในวันที่หกเนี่ย ก็อยากจะขอเรียนเชิญ ลูกศิษย์ลูกหา ทุกท่าน ตลอดจนกระทั่ง พุทธศาสนิกชน ที่ เคารพนับถือ เพราะท่านพ่อท่านก็เป็นพระที่ มีจริยวัตรที่ดีเป็นที่ ศรัทธาของคนทั่วไป ได้มาร่วมกัน ในงานพระราชทานเพลิงศพ ซึ่งจะจัดขึ้นในวัน ที่ หก นี้นะครับ ก็ขอเรียนเชิญทุกท่านนะครับ ขอบคุณมากนะครับ